กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ ตอนที่ 327 เสาโอเบลิสสีดำ ครุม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  ไม่ไกลจากชายหาดทางตอนเหนือของแคว้นซินิอัส แรงสั่นสะเทือนอันรุนแรงกำลังบังเกิดขึ้นท่ามกลางผืนน้ำทะเล คลื่นวงน้ำสั่นอย่างรุนแรงก่อนจะก่อตัวขึ้นเป็นคลื่นยักษ์โหมซัดเข้าสู่ชายหาดคล้ายๆกับคลื่นสึนามิเปล่าทุกคนแล้วก็ไอเสาโอเบลิสนี่ไอเสาโอเบลิสสีดำนี่มันคล้ายๆกับ จะเป็นพวกเสาหลักในเรื่องดาบพิฆาตอสูรหรือเปล่านั้นทุกคน <laughs> เอาล่ะน่าจะไม่เกี่ยวกัน เอาล่ะ ท้ายที่สุดมหาสมุทรได้แยกออกจากกันประหนึ่งว่านี่คือปาฏิหาริย์แห่งโมเสส วัตถุขนาดมหึมากำลังลอยขึ้นวัตถุนี้คล้ายกับโดมที่มีขนาดหลายร้อยกิโลเมตรอีกทั้งยังมีถึงสองปรากฏขึ้นในคราวเดียว หลังแรงสั่นสะเทือนและพายุสงบ วัตถุขนาดมหึมานี้จึงลอยขึ้นอยู่เหนือมหาสมุทร ขณะที่มันลอยตัวนิ่งแล้วรอยแยกเริ่มปรากฏขึ้นบนโดมโปร่งแสงคล้ายกับอาการปริแตก สิ่งที่เกิดขึ้นนำไปว่าชวนน่าตกตะลึง ภายในนั้นคือทวีป มันคือทวีปที่มีทั้งภูเขาทุ่งหญ้าแม่น้ำและกระทั่งสัตว์อสูรที่บินได้ ทวีปทั้งสองถึงกับปรากฏขึ้นท่ามกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ทวีปทั้งสองที่ปรากฏขึ้นจากใต้มหาสมุทรนี้เชื่อมต่อกันกลายเป็นหนึ่งทวีปและมีพื้นที่ติดต่อกับชายหาดของซินิอัส ครุมครุม มาถึงตอนนั้นเองประกายสายฟ้าได้บังเกิดขึ้นท่ามกลางความว่างเปล่าเหนือตัวทวีป ชั้นบรรยากาศคล้ายกับถูกแบ่งแยกออกเป็นสองฝั่งเผยให้เห็นวัตถุขนาดมหึมา สิ่งที่ปรากฏขึ้นนั้นคล้ายกับฉีกกระชากความว่างเปล่าออกมา มันเป็นสัตว์พาหนะลอยฟ้ารูปลักษณ์คล้ายกับปลากระเบนขนาดกว้างใหญ่ถึงหลายสิบกิโลเมตร ที่น่าประหลาดใจนั่นก็คือสิ่งที่อยู่บนนั้น มันเป็นปราสาทซึ่งอยู่บนหลังของมัน ถึงแม้จะเป็นนิวเวอร์แต่ว่าสิ่งนี้มีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือป้อมปราการลอยฟ้าในตำนานนามว่าหรือวิกเจนสเบิร์ก เป็นยังไง ได้เห็นทวีปที่แตกกระจายกลับกลายเป็นหนึ่งอีกครั้งนะ เสียงดังขึ้นมาจากชั้นบนสุดของปราสาทที่อยู่บนแผ่นหลังของรือวิกเจนสเบิร์ก ชายที่มีผมสีแดงซึ่งกำลังลอยอยู่ท่ามกลางสายลมได้เอ่ยถามขณะที่หันไปมองยังทวีปเบื้องล่าง ชายหนุ่มเส้นผมสีดำที่อยู่ไม่ไกลกันก็ตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เฉยเมย ก็ไอ้นี่เป็น ไอ้อลันหรือเปล่าทุกคน ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องรู้สึกอะไร ชายผมดำขมวดคิ้วแล้วก็ตอบกลับ กลับกัน ที่ฉันจำได้ก็มีแต่ความทรงจำอันยากลำบาก หลังจากได้เห็นมันก็คล้ายกับมองเห็นแต่ปัญหาที่ผุดขึ้นมา ชายที่เส้นผมสีแดงและอีกคนที่มีเส้นผมสีดำกำลังมองทวีปที่อยู่เบื้องล่างจากรือวิกเจนสเบิร์ก ทั้งสองก็คือชายสีแดงกับอลัน และมันก็มีเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาถึงได้มองไปยังทวีปด้านล่าง มันเป็นเพราะพวกเขาคือคนที่นำเอาทวีปทั้งสองกลับมาจากดินแดนต่างมิติ ถูกแล้ว ทวีปทั้งสองที่ปรากฏขึ้นมานั้นมาจากมิติเบื้องล่าง ทวีปทั้งสองคือสเกลและอันเดอร์เวิลด์ เป็นเพราะมหาเวทที่ดาร์กลอร์ดใช้งานในศึกสุดท้ายของยุคร้อยปีแห่งความมืดมิด หลากหลายส่วนของทวีปได้ถูกทำให้จมลงไปสู่มิติเบื้องล่าง ทว่าชายสีแดงและอลันก็ได้ทำการฟื้นคืนชีพต้นไม้โลกจนเป็นผลทำให้ดินแดนทั้งสองกลับคืนมาสู่โลกกลาง นายควรจะยินดีกับผลลัพธ์ที่ได้นะ นายเองก็เผชิญกับปัญหามาเยอะไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมบ้างหรือยังไง ชายสีแดงมองลงไปทวีปทั้งสองตอนนี้ไม่คล้ายกันกับตอนที่พวกเขาไปเยือนในครั้งแรก ตอนนี้แสงสีน้ำเงินที่เคยปกคลุมภูเขาและทุ่งหญ้าไม่มีอีกต่อไป มันถูกแทนที่ไปด้วยแสงตะวัน แต่ทว่ามันก็มีออร่าสีดำซึ่งไม่อาจจะระบุได้ว่าคืออะไรกำลังขยายตัวทั่วทั้งทวีป อีกทั้งยังมีพวกสัตว์ป่าหรือว่านกปกติทั่วๆไป แต่พวกมันก็คล้ายกับเป็นสิ่งมีชีวิตต้องสงสัยเพราะออร่าสีดำที่ปลดปล่อยออกไปจากตัว นับจากนี้ไป มันจะกลายเป็นบ้านของเรา บ้านของเรานี้คล้ายกับไม่เจริญหูเจริญตาไปบ้าง มันทำให้พวกเราดูชั่วร้ายไม่น้อย ชั่วร้ายอย่างนั้นเหรอ ชายสีแดงหลีตาในขณะที่มองอย่างคาดคั้นกับอลัน หลังจากผ่านไปพักหนึ่งจึงค่อยๆเผยออกมาเสียงเบา นั่นเป็นไปไม่ได้ พวกเราต่างหากที่เป็นความยุติธรรมที่เที่ยงแท้ คำพูดเมื่อกี้ทำให้นายไม่สบายใจอย่างนั้นเหรอ ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ จะยังไงนี่ก็เป็นความจริง คำตอบของชายสีแดงหยาบกระด้างเขาหันกลับและเดินไป ตอนนี้ การเริ่มต้นดำเนินไปแล้ว พวกเราไม่ควรจะบอกต่อประชากรของโลกใบนี้อย่างนั้นหรือว่าพวกเรากลับมาแล้วนะ เป็นชายสีแดงพูดนะทุกคน นั่นก็จริง พวกเรากลับมาแล้ว รือวิกเจนเบิร์ก ไปเผยแพร่ความหวาดกลัวต่อผู้คนที่อหังการเหล่านั้นซะ ชายสีแดงยิ้มขณะที่เอ่ยสั่งการ เมื่อลือวิกเจนสเบิร์กสะบัดปีกของมันพายุได้พลันบังเกิดขึ้น มันเริ่มเคลื่อนตัวไปอย่างรวดเร็ว สถานที่ซึ่งรือวิกเจนสเบิร์กกำลังมุ่งหน้าไปตอนนี้คือแคว้นซินิอัส แทบจะในทันทีรือวิกเจนสเบิร์กพลันปรากฏตัวเหนือท้องฟ้าของแคว้นซินิอัส พร้อมกันนั้นมันได้ระดมวานโปรยวัตถุสีดำกับดินแดนที่อยู่เบื้องล่าง ปุ้ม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  วัตถุที่ร่วงหล่นไปกับพื้นเป็นเสาหลักโอเบลิสก์ที่ปกคลุมไปด้วยออร่าที่มืดมิด เมื่อเสาสีดำเหล่านั้นจมลงไปกับพื้นดินเอฟเฟกต์ของมันก็ได้เริ่มทำงานพร้อมๆกับแผ่กระจายความมืดมิด พื้นดินเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีดำ เสาโอเบลิสก์เหล่านี้เริ่มมีอะไรที่คลืบคลานออกมาพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตจำนวนนับร้อยและนับพัน ด่าหน้ากันเข้ามา พวกปีศาจร้ายที่เรียกตัวเองว่านักเล่นเกม ถึงเวลาที่จะต้องชดใช้บาปกันแล้ว ภายในดวงตาของชายสีแดงคล้ายกับบิดเบี้ยวไปด้วยความโกรธ นี่คือช่วงเวลาเริ่มต้นของความโกลาหลที่จะทำให้ประวัติศาสตร์ของนิวเวิลด์ต้องเปลี่ยนแปลงไป ก็ตัดฉากนะครับทุกคนเดี๋ยวหลังจากตัดฉากผมขอพูดนิดนึง ผมเริ่มสงสัยแล้วว่าไอ้ชายสีแดงเนี่ยมันจะเป็น GM หรือเปล่าทุกคน จะเป็นคนที่เขียนเกมนี้ขึ้นมาหรือเปล่าไอ้นักวิทยาศาสตร์อะไรที่หายตัวไปอ่ะเริ่มมีเค้าโครงคล้ายๆกับเรื่อง Sword Art Online แล้วนะทุกคนนะแต่ก็ได้แค่เดานะซึ่งตามปกติของผมผมมักจะเดาเป็นไงทุกคน ผมมักจะเดาผิดนะครับ ไปต่อกัน หัวหน้าทีมครับ แทบจะในเวลาไม่ต่างกันกับเหตุการณ์เมื่อสักครู่แผนกวางแผนของ Global Exhaust คิมกวนแทได้กรีดร้องออกมาขณะที่พุ่งเข้าไปหา ผ่านทางออฟฟิศที่เงียบงัน โฮมยองวันที่กำลังนั่งคิดอะไรอยู่ที่โต๊ะทำงานถึงกับสะดุ้งสุดตัวด้วยความตื่นตกใจ เฮ้ย คิมกวนแททำไมนายจู่ๆถึงได้เรียกหัวหน้าทีมแผนกวางแผนแบบกระทันหันอย่างนี้ล่ะ พาเข้ามาเดี๋ยวนี้เลย ฮะอะไรกัน ไม่มีเวลาแล้วนะเร็วเข้าเถอะ คิมกวนแทตะคอกออกมาคล้ายๆกับว่านี่เป็นเรื่องด่วนร้ายแรงโฮมยองวันจึงต้องรีบวิ่งไป ผ่านไปสักพักฮามยองอูจึงมาถึงตามที่คิมกวนแทร้องขอ อะไรกันเกิดอะไรขึ้น ยังไม่แน่ชัดครับเมื่อไม่กี่นาทีก่อนระบบเริ่มหลุดจากการควบคุมนะ คิมกวนแทตอบกลับไปพร้อมๆกับรัวนิ้วเข้าใส่คีย์บอร์ด ไม่ช้าสิ่งที่ยากจะเข้าใจจึงได้ปรากฏต่อหน้าของพวกเขาพวกมันคือระบบของ New World ที่แสดงถึงการไหลของข้อมูลที่แทบจะไม่มีใครในนี้ที่เข้าใจ และครั้งนี้มันยิ่งแตกต่างไปจากครั้งไหนๆคิมกวนแทกำลังรัวคำสั่งจำนวนมากมายเข้าไปในระบบด้วยความเร็วสูง ทั้งโฮมยองวันและฮามยองอูนั้นไม่เคยพบเห็นกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อน หรือว่าจะมีอีเวนต์อะไรนะ ไม่ใช่ครับนี่ไม่ใช่อีเวนต์แน่ๆคำตอบของคิมกวนแทนั้นคล้ายกับว่าเขาพอที่จะรู้เรื่องว่าเขาก็ยังคงทำสิ่งที่ทำอยู่ต่อก่อนที่ข้อมูลจำนวนมากจะแสดงผลที่หน้าจออีกครั้ง ไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ระบบรักษาความปลอดภัยระดับ A ของ New World ได้ถูกปลดออกพร้อมๆกันนั้นกระบวนการหลายอย่างต่างก็ถูกปลดล็อกเช่นกัน สิ่งเดียวที่คิดได้นั่นก็คือเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ มันมีอะไรบางอย่างกำลังส่งผลต่อระบบ ใช่ว่ามันเจอ Master Code ป่ะทุกคน ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป ต่อไปเหรอ นายหมายถึงอะไร ฮามยองอูร้องถาม คิมกวนแทเผยสีหน้าซีดเผือดและแข็งค้าง มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่ระบบหลักจะดำเนินการทั้งหมดนี้ได้นะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเซิร์ฟเวอร์หลักของเราอาจจะมีความร้อนขึ้นสูงเกินกว่าขีดจำกัดและระเบิดได้ครับ พลังในการประมวลผลของเซิร์ฟเวอร์หลักนิวเวอร์นั้นสามารถทำการประมวลผลได้อย่างมหาศาลเกินกว่าใครจะคาดคิด มันเป็นเสมือนกับสัตว์ประหลาดจักรกลก็ว่าได้ แต่แล้วข้อมูลที่กำลังปรากฏขึ้นตรงหน้าของคิมกอนแทนั้นมันกลับเยอะมากเกินกว่าที่สัตว์ประหลาดจักรกลตัวนี้จะสามารถรับมือกับมันได้ไหว มันคล้ายกับระเบิดนิวเคลียร์ถูกหย่อนลงไปกลางห้องประมวลผลก็ไม่ปาน แต่ว่านี่มันคือระเบิดข้อมูลที่พร้อมจะทำร้ายระบบ ว่าอะไรนะ ระเบิดเหรอ นี่นายแน่ใจที่พูดหรือเนี่ย ไม่ครับ ระเบิดนะยังถูกมองว่าดีกว่าด้วยซ้ำ ถ้าระบบป้องกันเซิร์ฟเวอร์หลักทำงานผิดปกติ ข้อมูลจำนวนมหาศาลจะถูกไหลย้อนกลับไปยังเครื่องเล่น ฮามยองอูถึงกับหน้าแข็งค้างเพราะคำพูดของคิมกวนแท และทั้งว่าฝุ่นบนถนนของนิวเวอร์ก็ยังถูกนับว่าเป็นข้อมูล หากว่าข้อมูลที่เกิดความผิดปกตินี้รั่วไหลกลับไปหาสมองของผู้เล่น ผลลัพธ์ก็เกินกว่าจะคาดเดาได้ ไม่ มันชัดเจนเกินไป การระเบิดของข้อมูลเหล่านั้นมันเกินกว่าที่สมองจะสามารถรับได้ไหว สมองนั้นจะกลับกลายเป็นสภาพคล้ายกับเต้าหู้ที่ถูกทุบ ฮามยองอูคว้าเสื้อของคิมกวนแทอย่างสติหลุด หยุดมันสิ ทำยังไงก็ได้ หยุดพวกมันซะ ต่อให้ต้องทุบเซิร์ฟเวอร์หลักก็ต้องหยุดมันให้ได้ แต่ว่ามันสายเกินไปครับ ข้อมูลจำนวนขนาดนั้นมันเกินการควบคุมไปแล้วนะ คิมกวนแทจิกถึงผมของตัวเองด้วยสีหน้าอับจนซึ่งหนทาง ปัง ยังกระทันหัน ไฟฟ้าทั่วทั้งแผนกวางแผนเกิดดับขึ้นมา หลังจากผ่านไปเพียงแค่1วินาที ระบบไฟฟ้าสำรองก็เข้ามาทำงานแทนที่ อะไรอีกเนี่ย เจ้าหน้าที่หลายคนที่ทำงานอยู่ในแผนกวางแผนถึงกับมึนงง อีกทั้งหน้าจอทั้งหมดภายในแผนกวางแผนกลับปรากฏเป็นสิ่งเดียวกันที่กำลังเกิดขึ้นกับหน้าจอของคิมกวนแท เจ้าหน้าที่หลายคนต่างก็สับสน มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เผยสีหน้าผิดแผกไป ไม่จริงนะ คิมกวนแทเร่งนำเอาแล็ปท็อปของตัวเองเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์หลัก แต่แล้วเรื่องราวที่คล้ายกันก็เกิดขึ้นในทันทีเมื่อเครื่องแล็ปท็อปถูกเชื่อมต่อเข้าไป สีหน้าของคิมกวนแทตอนนี้ซีดเผือดด้วยความหวาดกลัวแล้ว เอาจริงเหรือเนี่ย อะไร มันเกิดอะไรขึ้น ระบบหลักของนิวเวิร์ได้ทำการเจาะระบบเข้าสู่เครือข่ายคอมพิวเตอร์ครับ เจาะระบบเหรอ ถูกต้องครับ ระบบคอมพิวเตอร์หลักที่รับการประมวลผลไม่ไหว ตัดสินใจว่าเพียงแค่ตัวมันไม่อาจจะทำงานต่อไปได้ มันจึงทำการเข้าแทรกแซงคอมพิวเตอร์อื่นๆในเครือข่าย ทุกคอมพิวเตอร์ที่มีอยู่ภายในสำนักงานแห่งนี้ รวมทั้งแผนกวางแผนเองก็ด้วย ทั้งหมดจะอยู่ในการเดียวกัน บางทีมันอาจจะลามไปถึงเซิร์ฟเวอร์เกมอื่นด้วยก็เป็นไปได้ นี่ เจ้าสิ่งนี้จะเรียกว่าสัตว์ประหลาดจักรกลไม่ได้แล้วมันคือปีศาจอะต่อให้รวมมือดีจากทั้งโลกมาก็แทบจะเทียบกับเจ้าสิ่งนี้ไม่ได้เลย คิมกวนแทเผยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวฮามยองอูก็รู้สึกได้ถึงความร้ายแรงหลังจากได้ยินคำพูดของคิมกวนแท แต่มันก็มีเรื่องดีอยู่นะครับโอกาสที่ข้อมูลจะไหลย้อนกลับเข้าไปสู่เครื่องเล่นไม่น่าเป็นไปได้นะแต่ ฮามยองอูตอนนี้กำลังมองสิ่งที่เคลื่อนไหวผ่านหน้าจอด้วยสายตาที่ไม่ไว้วางใจ เขาอดไม่ได้เช่นกันที่จะร้องอุทานออกมา เรื่องบ้าๆแบบนี้ มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน ตัดฉากนะครับ มีเสียงทำเพลงด้วยทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นผมจะทำเสียงยังไงดีมันลาลันลานะ อีกทางหนึ่งก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นซิดตอนนี้อยู่บนดาดฟ้าเรือและกำลังฮัมเพลงไปพร้อมๆกับสายลมจากทะเลที่ค่อนข้างเย็นลงแล้ว บรรยากาศดีจริงๆเลย สินค้าถูกนำไปแลกเปลี่ยนเป็นสินค้าอื่นกลับ มาจากคลังสินค้าที่ซอเทนดาน หลังจากทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนที่ซอเทนดานแล้วสินค้าทั้งหมดตอนนี้กำลังถูกนำส่งไปยังท่าเรือริวเบนในชอเดนเบิร์ก เหตุผลที่ซิสสามารถซื้อขายได้อย่างว่องไวก็เป็นเพราะอาร์คเป็นเจ้าของสำนักงานการค้าในซอเทนดานเป็นเพราะแบบนั้นจึงไม่ต้องมีเหตุอะไรจะต้องต่อรองเรื่องราคาการแลกเปลี่ยนสินค้าเป็นไปอย่างราบรื่นที่ต้องทำก็เพียงแค่ขนย้ายพวกมันไปที่อื่นโดยไม่ต้องห่วงเรื่องผลกำไรที่จะได้รับหรือว่าการขาดทุนแต่อย่างใดหากสินค้าเหล่านี้ถูกนำส่งไปขายอย่างอีกที่หนึ่งผลกำไรนั้นแทบจะได้เป็น3เท่าเลย แค่แลกเปลี่ยนสินค้าที่ซอเทนดานก็ทำเงินได้แล้ว 6,000 เหรียญทอง ผลกำไรตรงนี้มีผลโดยตรงกับค่าประสบการณ์ของซิด เป็นเพราะเหตุนี้เลเวลของเขาจึงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและเขานั้นยังจะได้รับค่าประสบการณ์เช่นนี้อีกหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียว ปัญหาเดียวก็คือ ไม่มีวันหยุดพักร้อนนี่แหละนะ แต่นี่ก็สุขใจไปอีกแบบ เล่นไปเลยโกรดิม ซิดกระโดดลุกขึ้นก่อนจะร้องตะโกนที่หัวเรือพร้อมชี้ไม้ชี้มืออย่างมีอารมณ์ร่วมอย่างเต็มที่แต่แล้วในขณะนั้นเองมหาสมุทรเบื้องหน้าของเขากลับกลายเป็นสีขาว ฮะอะไรกันเนี่ย บุ๋ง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 เป็นเสียงฟองอากาศนะทุกคนพอเพ่งมองให้ดีก็พบว่ามันมีฟองอากาศกำลังพวยพุ่งออกมาจากใต้มหาสมุทร อะไรกันอีกอะข้างล่างมี อะไรเดือดอยู่หรือไงอะ สีหน้าของซิดตอนนี้กลับกลายเป็นเคร่งเครียดแล้วตอนแรกมันก็มีฟองเพียงไม่มากแต่เพียงแค่ครู่เดียวฟองอากาศจำนวนมหาศาลก็ผุดขึ้นจากใต้สมุทรคล้ายกับน้ำกำลังโดนต้มจนสุก พอผ่านไปอีกสักพักหนึ่งอะไรบางอย่างขนาดมหึมาก็พลันโผล่พรวดออกมาจากก้นบึ้งของมหาสมุทร ตัวอะไรอ่ะ ซิดถึงกับเงยหน้าขึ้นมองอย่างไร้คำจะกล่าว เขาพยายามมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าขึ้นลงหลายต่อหลายครั้งก่อนจะกรีดร้องออกมา ผ่านไปพักหนึ่งมันเริ่มเคลื่อนไหวแล้วหยุดลงอย่างกระทันหัน ขนาดของมันมหึมาเป็นอย่างยิ่ง ไม่ คำว่ามหึมาอาจจะยังไม่เพียงพอให้พูดได้ด้วยซ้ำหากนำไปเปรียบเทียบขนาดของมันกับเรือ6ใบแล้วเรือ6ใบก็เหมือนกับของเล่นเด็กน้อยถ้าหากว่าอยู่ต่อหน้ามัน จากนั้นวัตถุทรงกลมที่อยู่ตรงหน้าก็พลันเคลื่อนไหว ดวงตา ใช่แล้วมันคือดวงตาของสัตว์ประหลาดที่อยู่ตรงหน้าและมันก็มาพร้อมๆกับ ปากที่อยู่ตรงส่วนล่างของ monster พลันเปิดออก แทบจะพร้อมกันนั้นน้ำทะเลก็เริ่มถูกดูดกลืนเข้าไปในปากของ monster ตัวดังกล่าวพร้อมกับเรือพาณิชย์ที่อยู่ใกล้เคียงนั้นด้วย ว้า ซิดกรีดร้องออกมานั่นเป็นเพียงแค่สิ่งเดียวแล้วที่ซิดจะสามารถทำได้ในสถานการณ์นี้ ครับผมก็ได้จบไปแล้วนะทุกคนนะสรุปแล้ว <laughs> โกดีม มันก็เป็นเพียงแค่ความฝันนะทุกคน มันยังไม่สำเร็จเลยมันยังไม่ได้กลับมาเลยโอ้ยสงสารอาร์คสงสารเจ้าซิดด้วยไม่รู้ว่าตัวอะไรที่กลืนมันเข้าไปนะทุกคนตอนต่อไปมีชื่อตอนว่าย่ำแย่นะครับก็แย่จริงๆนะเพราะว่าโดนกลืนเรือไปแล้วไปติดตามกันต่อใน part ถัดไปขอบคุณที่อยู่กับผมนายกระเบื้องครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย